คนดอกน้อยเนาะ สิมีกุฏิเป็น
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราเฮ็ดเนี่ย
บ่
เราบริเหตุได้ล่ะเราเอาตั้งหากได้ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้อาวิน
ข้อยเว้าต่างหากเว้าเรื่อง
เฮ้ย
เออ
จั่งซี้มาเก็บเห็ดนำหมู่เพิ่น
เราได้เห็นกับตาอยู่
บ่ได้เฮ็ดได้อาวิน
มันสิมีกุฏิเป็นจุด
เอา
เอาพูดเลย
เป็นจุดเด้ค่ะ
อามท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเสียงรถผมร้อง
รถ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 อาม
มันค้างบ่
รถดังเอง
รถดัง
แต่ดังเองมันมีคนเลย
รถดัง รถคันขาวรถคันขาว
แต่ดังเอง
รถมันยังนี่
เฮ้ยจะพามีทางแบงค์สิเบิร์ด
เฮ้ย
ฮะ
ปี
รถแต่
อ่ะ
กัดเหล็ก
ถูกต้องครับเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
ตกใจรถ
เสียง
เฮ้ยอ้าว
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอิหยังน่ะ
เฮ้ย ไม่ยังไง อามเฮ้ยไป
เอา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 
เอา
เอา
อาม
ไม่ยังเลย
เอารถเอารถเอารถไปเจ๊อีกแล้วเจ๊อีกแล้วเจ๊เดียวพี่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 
เขาจะเขาได้
สวัสดีครับสวัสดี เอฟซีทุกทุกท่านครับ
คือมีความหมายหาอะไรไหม
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน
เลขอีหยังเนาะ
Channel ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเพื่อจะมาตามต่อ
เราไปขอโชคขอลาภกัน
เอา
ขอโชคลาภนะครับ วันนี้มาด้วยกันห้าคนนะครับมาสามช่องเพราะทองแหล่ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ
เดี๋ยวจะออกมา เดี๋ยวเข้าไปด้วย
งวดที่แล้วเลขเข้านะครับบ่าวแพ็คเขย่าเซียมซี นะครับได้ อ่าสี่ศูนย์เก้านะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่า ปู่จะให้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม
นั่น
น่านเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
มื้อนี้ มื้อนี้มานำกันห้าท่านเนาะค่ะเนาะ มีหนุ่มอาร์มพ่อทองแหล่แล้วก็มาวิน
โอ้หนุ่มอาร์มว่าน่าน
กับป้าแบงกับ มีห้าคนแค่นั้นนะคะ
ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับผม
ตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม่อาม
มหัววิน
โอ้สังกะสีโล้นจากอันอันไอ
เนอะ
ไอ
คุณผู้ชม
สารสารหลังเก่าเพราะว่ามันมันผุเออผุจนจะพังแล้ว
ศาลหลังเก่าปู่จะพังแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เออ
เรื่องแนวทางเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม
หาแนวทางไปฝากไปต้อนเอฟ
ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขคอยแต่
ซี ทุกๆท่านนะคะ
เลขเก้าศูนย์นะครับ
เดี๋ยวสิส่องให้เพิ่น
แล้วก็ด้านบนนั้นจะเป็น
เอาคือบ่เห็นเด้
คล้ายเป็น หกเก้าหรือเปล่า
อืม
นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเลข
นั่นเหรอ
เออเป็นหกเก้าใช่ไหมมาหกเก้าหกหนึ่ง
เซียมซี เอาข่อยคือบ่เห็นเซียมซีนะเลขคือบ่เห็นนั่น
นะครับ
แต่ว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เด้อ
อ่า
โอ้ยไฟสิเบิดตอนนี้
เป็นเลขค่อย
เปลี่ยนไปเลย
อาม
มันไฟข่อยสิเบิดตอนไฟตอนนี้
ออก ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์งวดหน้าบ่แน่เด้
มาส่องเลขเซียมซีบ่เห็นเลย
งวดหน้าอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ
เสียงพ่อ
เสียงเสียงอะไร
เสียงมา
ระวังมือเจ้าของครับ
เก้าหกเจ็ดสี่สอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เสียงหยังพอต้องแล
เสียงเสียงเสีย
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์อาม
งรถด่วนขบวนสุดท้าย
เฮ้ย
ขันเว้า
พอต้องแลว่าต้อง
บอกผิด
อืม
เข้าไปมันหกเลยนะ
ฮะ
หลอนได้โนบามเพิ่งเนี่ย
เข้าเร็ว
เพิ่นเพิ่นมากบเกลียนกบเกลียนควบยานให้นี่
ก็ เสียง เสียงเสียงอยู่ใส่เสียง เออ มึงหันไว้ยังก็เสียงยังก็
เสียงเสียงรถด่วนมานะเสียง
อุ้ย
อีหยังเคาะสังกะสีอยู่ทั้ง
เดี๋ยว งวดที่แล้วแม่นบ่
เดี๋ยวบอกอย่างนี้
หลังคาพุ่น
พอตั้งแต่คนอื่น
ฮะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ก็ อือถึงเรื่องนี้
อืม
เออ โอ้ยเพิ่นพากันกบเกลียนคน
นี่
คน
ยังละ
เห็นบ่
ยานเนาะครับ
งวดที่แล้วนั่นเก้าศูนย์
โอ้ยผมนี่ขนขี้ลุกอยู่นี่
เก้า
อืม
โอ้ยขนลุก
ศูนย์เป็นเลขข้อยอีหลีนั่น
เออ
เออ มึงหันพอตั้งแต่ทั้งอื่นอยู่
อืม
ไหมปะ
เฮ้ย
แม่น
เสียงหยัง
อ๋อแล้วพ่อ
พอต้องแล
พ่อยัง
พอต้องแลก็เป็นเสียงคน
คือโคโค่กับข้าเลยฮะ
คนยางแม่นบ่
อืม
ได้ยินบ่
เราจะไหนห้อง
เอาก็เตรียมเตรียมต้องมาเตรียม
แบ่งไปอยู่กับพ่อเจ้าแน่ไป
ขอขอย้อนขนาดจะขึ้นได้ตัวผู้ขา
ถูกเทียนมาสักการะกราบไหว้เพิ่น
คนลุกด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อวานเบิ่งกันน่ะ
บ่เขาเขาเขาบ่ต้องไปใส่ใจบ่ต้องไปสนใจเขาพยายามนิ่งๆไว้มีเสียงอย่างไรเขาก็ต้องนิ่งๆไว้แต่ว่าเสียงเมื่อกี้คือเสียง
เออ อ่า
รถด่วนขบวนสุดท้าย
โอเค
อืม
อืมอืมอืม
อืม
เอา
อื
ค่ะไปไป
ม
ที่ว่าเสียงจะใส่เสียงแต่ว่าเป็นไม้ไผ่เขา
มาว่ากันเอา
อือ เออต้องไอ้นี่อย่าลืมไปล่ะ
นี่นะประธานอาจจะเป็นเลขค่อยก็ได้แม่นบ่
เรียกค่อยไว้เลย บ่แน่นะครับมองนี่อาจจะแตกสามตัวตรงเลยเด้
อืม
ไม่แน่นะครับเออป้าเอาวินเนาะ เดี๋ยวมากราบมาไหวดีกว่าเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวหาว่า
โอเคครับไป
บ่มากราบบ่ว่าไหวแต่ว่าคำที่เรียกพออียังเกาะเขาว่าพออียังเกาะทวาย
แมน นี่เลขหางประทัดเก่านะครับ
เดี๋ยวเบิ้งได้ทีไปเด้อะไร พออียังเกาะ เจ้าของว่าไปเหี่ยวเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย นั่น
แต่ว่าเขาต้องเรียกบ่เห็นดอก
ว่าเป็นหยัง เป็นยังไง
พอต้องแลไปเหี่ยวใส่ถางโพน
หนึ่งปวดแห้ง
อืม
สอง มวดน้ำเห็น
เออ
มาทวงเขาต้องเรียกเขาต้องเรียกเรื่องเงี้ยไปเห็น
อืม
สุดแง่บ่สุดแง่
โอ้หนาคอย
อุ้ยนุ่มอามพอต้องแล น้องน้ำพ่อกล้ามาเลย
เป็นยัง
นั่นบอกแล้วแต่ว่า
นั่น งวดที่แล้ว
เอาแล้วว่าที่นี่แสดงว่าคนลูก
เห็นจ้าๆเลย บ่มาเลยบ่มาเลยส่วนมาบ่มาเลย
นั่น เห็นบ่
แต่มีบริเห็นเนี่ย
เห็นบ่เห็นครั้งแรก
พอตัวก็เห็น
เห็น
ลงหน้ามาเต็มตาเลย
เห็นมาเลย
เออเอาก็เห็น
โอ้ยขนลุกท่านผู้ชม
แต่ว่าน้องน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคักเลยจ้าๆเลย
อืม
คือเต็มๆเลย
บ่มาเลยส่วนมา เป็นเป็นตายหลายดีเลย
คุณน่ะ
พ่อ
ก็บ่มา
หึ
ฮะ
พอต้องได้เห็นหยัง
รถเจ้าที่จอดอยู่ข้าง
อุ้ยรถ
เออโอ้ยหาขวมึงเลยรถสี
เพิ่นเห็นขาว
อืม
ขาว
ๆเพิ่นเห็นขาว
ท่านผู้ชมไปไปกลับไปบ้านกันครับผมโอเคครับผม
อืม นี่ตรงตรงตรงพ่นตรงนี้นะครับนี่
อืม
ได้ค่ะท่านผู้ชม
ไปกันนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาตื่นเจ้าของ
โอ้
เออ
เองเอา
ยเหยียบขวดน้ำ
ไป
เหยียบขวด
เลย เออ
เออไป
เอาครับ
สาดเอาเสื้อมาปู
อ่ะ
นั่งเป็นไรแบงมาพี่
เอานะครับโอเคนะครับ
โอ้ย
มีคนเพชรขนลุกครับเอ้
มีคนมาแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซี
ผมนะ
ทั้งสามช่อง
ทั้งสามช่องเลยนะครับ
นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะ ตอนนี้นะครับ ผมนะ
แม่นค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ คืองวดที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้มา เพราะว่ามีทางช่องมาวินป้าต่อยคอมมิเซนต์น้องน้ำแล้วก็
พ่อทองแหล่ บ่าวแพ็ค
บ่าวแพ็คพากันมาเนาะ
นะ
คือมาเขย่าเซียมซีได้เลขตัวไหนนะ
อ่าบ่าวแพ็คเขย่าได้
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าเก้า
สี่ศูนย์เก้า
อืม
สี่ศูนย์เก้าใช่ไหมพ่อ
อืม
สี่ศูนย์เก้าที่จริงเนี่ยเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยกับปู่ฤาษีกัดเหล็กเนี่ยมี
ครับเอา
หืม
เป็นเลขคอยอยู่แล้ว อยู่ข้างบน
แม่น
ใช่
จะเห็นอยู่ประจำเพราะว่าถ้าถ้าบ่าวแพ็คได้ส่องใครได้ส่องจะเห็นเลย
เอ้า บ่ต้องแล
อ่าอ่า
ข้างบนนะครับ อ่า วันนี้ท่านผู้ชมคือเรามาขอต่อนะครับ กันงวดงวดนี้ของงวดวันที่เท่าไหร่นะ
เอาเรามาขอเลขไหมเหรอ
เออก็ขอเนี่ยละ
เออ
ไม่
ไปขอได้ต่อมันฮีเจ้า
ไม่รู้ <laughs> มันจะหีดเดียวแล้วต่อ
เรามาขออะไรเด็ดๆของดับของดีจากศาลปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับของงวดวันที่ประจำวันที่
เออ อืมใช่ครับ
สิบเจ็ด มกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หน้าหกสิบแปดเจ้าที่
บ่
หยอกซื่อๆดอก
นุบาลถอยหลังเออเออเออ
ขอของดิบของดี
ของดับของดี
เออ
บ่อันนี้ต้องให้ยกให้น้องน้ำเด้ขอของดับของดีเลขเด็ดว่าซั่นเด้อว่า
ก็ บ่แม่นของดับของดีนี่กับ
อืม อืม
ต้นฉบับนี่มาจากพญานาค
อืมของดับของดี
เออของดับของดีที่จริงพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อขอยว่าผิดเอ้าถ้าว่าผิดจังซี่มันสิบ่ออกบ่ของอำน้องอำหกหก
ครับ เอ้า
ก็แล้วแต่
กับบ่แน่กับบ่แน่ว่างั้น
เออว่าเฮาสิเว้าจังใดก็ว่ากันได้
เกิดขึ้นได้เบิด
อืม
นะครับผมนะแบบนี้มันก็ธรรมดานะครับ
อืม เดี๋ยวโอ้ยผมลืมเอาไม้ออก
อืม
ดิดดิดเด้ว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 อยู่ไม่นี่นี่
อืม
อืมเห็นบ่พ่อแบง
บางเทีมันก็ยัง <laughs> ก็ดี
ไม่ดิดเด้วเด้วเพิ่น
เดี๋ยวเขาสิได้มากราบมาไหว้กันนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขอนั่งคัดสมาธิดีนะผู้ชมเด้อ
เพิ่นจะออกมา โอ้เอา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 
โอ้คุณความเนาะ
เอ้ย โอ้ยขี้แตกแล้วเบ้าแบ่ง
เราก็เบิ่งก่อน
เออ
ไปก็แค่นี้แหละ
โอ้
เออ
ย
เออ
ปกติมึงไม่ได้กัน
บอกก็ไปเล็กน้อยวะนี่
โอ้ยดอก
เอากาไฟมาสิเพิ่นเลย
ไม่ได้กัน
เออ
โอ้ย
ไฟหอนกับบ่บอกกัน
โอ้อันนี้ก็ได้
ไป
โอ้
มันมีความตัวไฟ
ทั่ว
แห้งนาซิวหนากว่า
เออ
บ้านเจ้าสิไฟเย็น
เออ
เฮ้ยเนาะ เป็นนั่งกันอยู่หันนี่
เอาเพิ่นเรียกว่าเย็นเย็นขึ้นน้ำลวกไก่นี่
ว่า
เอาน้ำลวกไก่มันมันเย็นอยู่อ่ะ
อืม
จักแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าเป็นหยังเพราะว่า ให้คิดซะว่า มันเป็นการบีบอัดแห้งโอ้แล้วตะปูมันรัน
อืมอืม
เห็นปะเพราะมันรันปุ๊บมันเกิดอะไรกันคือยังมันบีบอัดแห้งไหมมันรันออก
อามเอาอีกแล้วอามเอาอีกแล้ว
เฮ้ยท่านผู้ชม เอาดีๆนะครับผมนะคือ เอาดีๆเอาตรงๆให้เอาแต่เป็นฟูอย่างนี้อ่ะ เอาอะไรมันพังมึงเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวว่า
เฮ้ย
อืมบ่ได้
พี่วางสันนะอามจะไปท่าเพิ่นนะสันนะ
ไม่ท่าแล้วกับปูเป็นจัดสารไหมหรือเปล่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปท่านผู้ชมจริงๆนะ
เฮ้ย อามอามอามเฮ้ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
บ่ต้องเลย
โอเค
ระวังเด้อ
ผมโอเคผมโอเค
เฮ้ย โอ้ย งวดที่แล้วน้องบาม
อองตรงแล้ว ถ้าพูดไม่อีกนะเอาดี เบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวเขาเห็นเลขเขาเห็นเลขหาเก้า
เฮ้ย เอาเอา กี่แปลอีกแล้ว โอ้ยแบ่งเอ้ยแบ่ง
อย่าไปถึง
เออ
มามา
โอ้ย
เออ
มาขอผมด้วย
โอ้ยเอาไหมไหม เดี๋ยวจะเพิ่งขอ ยังไม่จุดถูกด้วยนี่
เอา
ขอสิขอเลขธูปก่อน
ไปจุดก้อนหมูเลย
ขอเลขธูปติดไว้มันจะบ่ได้นี่
ขอเทียนมาหน่อยเทียนมาเทียน
เทียนเทียน
นี่ไฟนี่ไฟนี่ไฟ
แต่ว่า บ่บ่มีบ่มันธรรมดาเลยครับ
มีละหูอยู่
ที่มางวดที่แล้ว โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ผมลุกผมยาวๆขาวนั่งอยู่หม่องเขี้ยใหม่เนาะพอต้องแล
ขอให้ตามใจดี
พอต้องแลไปเหี่ยวบ่บอกว่าก้าวเพิ่นน่ะ
นั่นแหละ บรรพบุรุษเพิ่นอาจจะมาเตือน
โอ้ยแลนบ่สิบ่ฮอดรถฮอดลาตัวพากัน
พอ
สิหม่ำอย่างเดียวเลย
ใครบอกไม่ บ่แม่นบรรพบุรุษ
อืม
ฮะ บรรพบุรุษ
ที่
อืม
โอ้บ่ทันข่อยว่า
บรรพบุรุษ
โอ้บอกไว้เกินก็อาจจะถือกี่ดอกคันว่าซาซาว่าดอกครับเนาะบรรพบุรุษบ่ที่บอก
เออบรรพบุรุษ
โอ้โอ้
อืมบ่แม่น
บรร
บ่แม่นบรรพบุรุษ
อืม
บ่แม่น
บรรพะบ่
บ่บรรหวา
เว้าท่านผู้ชมโอ้ย เจ้าก็ได้
หยอกซื่อๆดอกเนี่ย
เอา
อืม ไอ้ ก็บอกกบเกินบอกกบเกินนะความยัน
แม่น
มาท่านผู้ชม เอาตามนะครับผมนะมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับกับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก มาขอโชคขอลาภต่อกันงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเอ้า
ฮะ
เอา
พอต้องแลไหลหาดโนบาไว้เลย
เอา
โอ้
ไปไปเนาะค่ะเดี๋ยวไป
เอาไปกันอ่ะ
โอ้
คือเดี๋ยว
บอกกล่าวพร้อมๆกัน
เอออ่ะ
นะ
เนาะค่ะเนาะ
เอา
อ่ะสาธุ
เอาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
อะระ
อะระ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะเอาบอกกล่าวเพิ่นมาพี่
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้พร้อมด้วย พระฤาษีตาไฟโอ้
อืม
พระฤาษีแก้วกันเหล็ก
อืม
โอ้ยสาธุ
ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
ลูกหลานสั้นไปสั้นไปเบิดเลยเด้ ปู่ นี่ล่ะ
เฮ้ย
ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
อืม
ผู้มีความเมตตา
เออ
ต่อมนุษย์โลกที่มี
เว้ย
ความทุกข์ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมพอต้องแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ่าวแบ่งกันเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเมตตาซึ่งงวดที่แล้ว บ่าวแพ็กได้มาเขย่าเซียมซีมากับทีมงานนี่แหละปู่ก็ให้เข้า สี่ นย์เก้า เลขออก สองศูนย์เก้าผิดไปสองแต้มงวดนี้
อืม
เอาตรงๆเลยนะปู่เอ้ย
ครับ
หืม ผิดไปสองแต้ม
แมนเพราะว่ามันเป็นสองศูนย์เก้าเนี่ย อันนี้มันสี่ศูนย์เก้า
เพราะว่าพี่ไปแต้มเดียว
ผิดไปแต้มเดียว
แต้ม
บ่
มันออกศูนย์เก้า
อืม มันออกสองศูนย์เก้าแล้วเดี๋ยวมันได้สี่ศูนย์เก้า
เอา เออ เออ
ดีแล้วมันเป็นสองศูนย์เก้าไปเลย
เห็นบ่
แมน
เอาผิดแต้มเดียวเว้ย
เอ้ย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 
เออเอาเอาปูเอาจะได้กับขอสามตัวตรงๆนะปูเด้อ
โอ้ย ทูบมันหล่นใส่ระวังนะฮะ
ของเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสามตัวตรงๆเลยนะปูเด้อสาธุสาธุสาธุ
อืม อืมสาธุนะปูเลย
เดี๋ยวซี่สิได้มาบูรณาศาลให้ปูไหมเฮ้ย
เฮ้ย นี่ นี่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  ยังยัง มันเหมือนมีคนโยกนะจริงๆมีคนเบิ้งตัวหนาตัวตาเนี่ยเหมือนมีอย่างเลย เออ เอาตรงๆนะ
พอท้องแหละ
อาวิน
มานั่นขึ้นผมหน่อย
อีหลีจ้าวิน ว่า ยุ่งโยกวะ
หืม
ยุ่งไหม
โยกมันเจ้าว่าที่โยก
เอาวะ
อันกุฏิเพิ่นใด
อ๋อนึกว่ายุ่ง
เออ ศาล
เบิดปลาดีมันมันเกียร์น้องมามันก็โยกเพิ่นบ่ได้
ปู เออ
แม่น
เอาหอดหลานมานะ
ตัวน้อยแม่เอ้าให้เรามาปักถูกไป
ว่า
มาพี่
พี่เอาปากเนี่ย
ว่าแม่น
เออ
หรือว่ามันมันมันสิเอ็นอยู่แล้วมันก็เล่นกันเป็นแบบว่า
บ่มีลมเด้ บ่มีลม
อันนี้คุยว่ากบเกินเลยต้องคุยว่ากบเกินเลย
แต่ว่าตรงมีมีแนว ตรงมีแนวไปเฮ็ดเด้อ่ะ
แม่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลย
บ่ซั่น บ่ตีงดอก
เพราะว่าที่ว่าวัวตัวรกกันแล้วเนี่ยวัวกบเกินเนี่ยผมอยากให้ยันนะท่านผู้ชม
ต้องเปลี่ยนว่า แม่น
อืมเอา
มันมีเขี้ยใหม่
เอออันเดียว
เขี้ยใหม่จองกับกับสาร
ก็จะมีเสียงคนยาง
แล้ว ตรงตรงนี้เหมือนมีเสียงคนเดิน นะครับจริง
มองหันมองไปเห็นต้น มองก็เห็น
ฮะ
เหมือนเหมือน
มองก็เห็นมือนั่นล่ะ
เหมือนได้ยินเสียงคนเดินมามันจะเขย่าเซียมซี
ฮะเฮ้ยล่ะพี่เอา
เบิ้งก็ได้บ่ได้บ่ได้เขย่าโดนแล้วนี่ เบิ้งดิจะเป็นยังไง
ข่อยเรื่องเลยเลยนี่ข่อยมันต้องขอแล้วเย้าเดียวเดี๋ยวนี่
บ่
เอา งวดที่แล้วเบ้าแพ้กับนางทางนั้นเด้
เออนางอยู่ตรง
เห็นบ่
สี่ศูนย์เก้า
จุดนี้แหละ
เดี๋ยวที่ทุกเข้า
ถูกต้อง
แม่น
เออ
นั่งคนเดียวกันเลย
เบิ้งอะไรสองตัว
เออ
เที่ยวนี่สามตัว
สามตัวเลย
แม่นอืมอืม เอ้า โอ้
หืม
เดี๋ยวบอกปูไหม ปูเอ้ยตรงๆนะปูเด้อเบิ้งหันสองตัวเนาะ เที่ยวนี่สามตัว เห็นปะของงวดประจำวันที่
สิบเจ็ด
มกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปูเด้อเอ้า
พอต้องแลอะไรหานุบาลนะครับ
อ่ะ
หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หกครับผม
หก
หมายเลขหก
ครับ
เอาเก็บขึ้นไปแบ้ง
เอ้าหกก็ละหก
อะไรหก โอ้
หก
หกกับเก้า
เจ้าก็ได้
หกกับเก้า
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะครับ
อ่ะสอนปูเอ้ยครั้งที่สองเนี่ย อ่ะเอ้า นั่นนั่น
หืม
อีกแล้ว
หมายเลข
หมายเลข
หก
สี่
สี่
หกสี่
หกสี่
หกสี่ครับ
น้ำ หกสี่เก้าสี่ได้
มา พี่สาวครับ เอ้า
ออกมาเลยครับ
แน่แน่แน่
ออกสองไม้ เฮ้ย ระวังหัวนะ
เอาเข้าไปบ่
ออกสองไม้
เขาได้สองคู่ล่ะเอาก็ถือว่าสองเออ
เอา
สองไม้แรกมีหกมีสี่
เอาบังหันหกสี่ครับ แม่ครับ
แมน
แมน
อันนี้เก้าสี่
ตัวเดียวกันเลย
มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน หกสี่เก้าสี่ท่านผู้ชมตัวเดียวกันเลยครับ
หกสี่เก้าสี่
ป๊าด
ผม
นะครับออกมาสี่ไม้
แพ้ให้เลย
เออ
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยอ้าว
กินของแท้ เรียกว่าเขาเรียกเรียกว่า
เอาเอาเพิ่นรับรู้แสดงว่าปู่รับรู้สาธุ
ว่าเขาแล้ว
ปู่รับรู้
หกสี่เก้าสี่
มันไม่โชคลาภครับ มูเจ้าหรอก
มันเป็นเลขตัวเดียวกันเหมือนเดิม
หกหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แมน
เพิ่นตีลังกาให้เลย
เอ้า เอามาหวังได้ปะ งวดประจำวันที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
เออ
ที่บอกพี่ไหม
แมน
เนี่ยคือเอามันไม่หกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันที่เก่าไม่
อืมอ่ะ
เออ
หก
หกสองโตหรือเก่าสองโตหรือหกเก่าเก่าหก
เอา ว่ามันว่าปากควายว่ามันสีใจดีนะแพง
อืมแปลกนิสัย
เออ
แพง
เออแบง
แม่ง
นี่แหละ
อืม
โอ้ย
เพิ่นเคยเพิ่นเคยไปกับเบ้าแพ็ค
บ่แม่น เคยไปเคยเคยถามแต่บ่าวแพงบ่าวแพงมาหาผม
อืม อืม
มันบังเอิญดิ
อืม
แต่คนที่ให้เมื่อ
แต่ว่าหนาบ่าวแพงสิมานำเนาะ
หกสี่เก้าหกสี่เก้าสี่
มันเป็นบังเอิญ
เอ้า โอ้บ่ใหม่
ทูบบ่ใหม่
บ่ใหม่
หมายความว่าไงนี่ทูบบ่ใหม่ยังยังคือเก่า
บ่เป็นหยัง
อืม
เอาไง สิขอเป็นตัวสิจุดตัวหรือว่าสิ
ไป
จุดต่อ
จุดต่อพอต้องแลจุดบ่นี่ว่าไง
จุดตัว
เนาะ
จุดถูกก็เป็นจุดต่อ
มันบอก
อืม
พอต้องแล
มาเออเป็นจุดตัวหาเทียคนมา
อุ้ย
เฮ้ย
มาท่านผู้ชม
งาใหม่กิ่งใหม่หลายๆเลยครับเนี่ยในป่า
นะครับ
พอต้องแล
ท่านผู้ชมทุกคนที่รอคอยนะครับ ถึงเรื่องที่ต้องเอาจริงแล้ว ถึงเรื่องที่ต้องเว้าหนาซิวหนาขวานแล้ว เออพออยู่เฮียนนี่มีซิวอยู่
อืม
ยังไปกับเทียขวกเทียขวาน
อืม
เออมาพอทั้งเลย
กี่ไม่ชุบผู้มือหาบ่เห็น
เขาเห็นว่า
อืม
บ่แม่นเราคอยที่ว่าให้ฟัง ก่อนที่จะมาปู่ฤาษีกัดเหล็กเนี่ยเพราะว่าทางช่องมาวินป้าต่อยทางน้องน้ำทางบ่าวแพทพ่อตรงไหนที่มากันวันนั้นใช่ไหม
เนี่ยครับ
คือเลขเข้าสี่ศูนย์เก้า แล้วเป็นนี่ผมก็ไปเบิ้งคลิปอยู่
อืม
บัดที่นี่ไปเบิ้งปุ๊บ ไปเบิ้งช่องหลายๆช่องเลยที่ว่าช่องเห็นเห็นอีหยังปริศนาที่ว่าเป็นเป็นอีหยังขาวๆเออ
เออผมผมยาวๆแล้วขาวๆ
เอออันนี้เห็นอันนี้เบิ้งในคลิปเห็นอยู่
บัดนี้ พากันแล่นเลยบ่เบิ่ง
บัดที่นี่มี เอฟ ซี ว่าหนุ่มอาร์ม
บ่เบิ่งโดนซ้ำ
เขาพากันเจอกันเต็มๆนะบัดที่นี่
อืม
ข่อยบ่เสีย
อืม
มือนาทีวินหลังหลังจากที่พรบ่
อ่า
หลังจากที่พาพาลงคลิปเดียวอ่ะ
แม่น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวเลยดิ
โอ้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ผู้ยาน
ย่านบ่ย่าน แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มามาผู้เดียวมาเบิ่งเบิ่งวันนี้
อืม อืม
แล้วก็ตาเลย
อืม
จะสองตาเลย เห็นคือกัน
มาเห็นนั่นแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
เห็นคือกันมาที่นี่เพราะเบ่เบ่ได้เข้ามาเมืองนี้เด้
อ่ะ
มาจะปรับประมาณตรงนี้
หอบบ้านทั้งพี่ซ้ำ
บ่ได้ความเป็นหุบมีคนนั่ง
อืม
เห็นกับตาเลยอาวิน
อืม
วันนี้ก็รู้ว่าโอเค ของจริงเลย
อืม
คือเบาๆแล้วคือคือคือถอยไปนี่
เออ นี่แหละ
ตามนักสิประมาณนี้
นอกน้ำบ่มาเลยครับนอกน้ำบ่มาเลยมื้อนี้ส่วนมาก
เอาตรงเลย เออ
เอาพอท้องแลเพิ่นจั่ง
บ่มาเลย
แต่แต่ว่าเขาต้องได้
ไปฝัน
อืม
อยู่ไกลกูมู
เอาตรง
อืม
เห็นคนเก็บเห็ดหลายคนมาอยู่หั่น
อืม
อืม
จนเขาว่าคอยคอยมาเก็บอยู่เด้แต่คอยบ่มาเก็บเท่านี้บ่ได้มาเก็บหมองสาร
อืม
น่าเห็นมัน
ปูนี่
อืม
เขาพอกันทุกคน
อืม
พอกันทุกคนเลย
เออ
แถบพวกเก็บเห็ดเจอเจอประจำ
เป็นวันเป็นวันหลังเขา
อืม
อืมเป็นอุ้ย
อืม
เป็นวัดครับ
เมื่อกี้เนาะเป็นเด็กน้อยมาเก็บเห็ดนำเพิ่นก็พ้ออยู่มันสิมีกุฏิเป็น
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ต่อยมาเฮ็ดหยัง
บ่
เราไม่ได้เห็นได้หรอเราเอาตั้งหากได้หรอ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้อาวิน
ข้อยเว้าต่างหากเว้าเรื่อง
เฮ้ย
เออ
แต่กี้มาเก็บเห็ดนำหมู่เพิ่น
เราได้เห็นกับตาอยู่
บ่ได้เฮ็ดได้อาวิน
มันสิมีกุฏิเป็นจุด
เอา
เอาบ่ได้
เป็นจุดมีพระพร้อม
กูได้ไปเองเจ้า
ว่าแม่นยายต่อยอยู่หลังนี่ว่าหั่น
โอ๊ยขนคิงลุกเลยอืม
บ่มีเด้บ่มีเด้อาจจะอยู่ซื่ออาจจะบ่ได้เว้าอยู่
ไปหันหน้าไปทางพี่เพนไม่อยู่อยู่
เออข้อยจั่งซี้อยู่
ผมแบ่งให้บ่แบ่งมาน่ะบัว
เออ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
บ่
บ่ได้
แบ่ง
มีเลย
อาวินอีหลีได้อีหลี
แบ่งมานั่งทางพี่ไปแบ่ง
ว้าวเลยนะเฮา
เฮ้ย
บัวคนละมองกัน
เฮ้ย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเอาวิน
เอาเอาดีบ่
บ่บ่ได้
เอาแต่จะพักว่า
มาอยู่ให้หยังมัน
เออบ่ได้แตะต้องเพิ่นเลย
เอา
อืม
พอต้องตาเห็นกับแล
อืม
นางเบิ้งอยู่นี่
เฮ้ยเอาเอาเอา
ท่านผู้ชมคือสิ่งสิ่งลี้ลับนี่เห็นเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แบบสุดๆเลยอ่ะ
นะ เธอบอกเรื่องนั้นคิดพอพอพอต้องเรียกไป
นะ
ยืมไฟก่อน
วันหลับผมไม่เคยบอกคุณเลยครับเลย
อืม
เป็นหยังก่อน
เออ ด้วยความบังเอิญล่ะ พอพอต้องเรียกไปเหยียบหมอยหน่อย
อืม
หมายบ่
ไหคือจังเป็นน้ำซ่า
อืม
แตก
อืม
บังเอิญแตก
อืม
เลือดก็เราไหล
หือ
อืม
อืม
คือเก็บอาการอยู่
เป็นหมอ
ขอโชคขอลาภอยู่นี่คิดว่าพอต้องเรียกเป็นหวัดบ่แม่นครับ
เออ
อืม
เอามือไปแตะบึง
อืม
เลือดกระเดาพอต้องได้ไหล
อืม
โยมวัดล่างเนี่ยนี่
อืม
ไปเหยียบหม้อ
พอ ไปเหยียบหมอ
หมอหรือหมอหรือไห
หมอน้อยๆเป็นหมอดินเป็นคือจังมันมีคือกาไหม
เออ
อืม
บ่แม่นไหไหผีบ่
เจ้าก็ได้ข่อยบ่ฮู้ แตก
เออ
นั่นล่ะ
อยู่อยู่ที่วัดลางนะ
แม่นนี่ล่ะที่เธอเว้าที่ว่าอันนี้เกิดขึ้นได้นี่เพิ่นก็เจอมาแล้วแต่ว่าเก็บอาการอยู่พุ่นน่ะบ่ให้ผู้เจ้าฮู้ข่อยว่า
อืมอืม
กูระแวงแบ่งเบิ่งเบิ่งหลังให้
เว้าเด้นี่
อุ๊ย
ปู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกไอ้คันว่าเรื่องนี้มากกว่าคนลุกเด้
อืมอืม
อืม
ไปเฮาเตรียมปิวไว้
เลขธูปไหม้บ่ทันเบิด
บ่แม่นไอ้พ่อพ่อว่าไปไปเหยียบยังก่อน
เฮ้ย
เป็นคือจังกาแหม แต่ว่าเป็นแต่ว่าแต่ว่า
กากาน้ำ
กาหยังกาน้ำน้อยๆเป็น
เป็นดิน
เป็นดิน
แม่นพอต้องไปเหยียบแตกได้ยินเสียงเปาะก็เลยก้มไปเบิ่ง
ดิน
เลยไปเบิ่งไปเบิ่งเจ้าพ่อไง
อืม
เลยบ่ได้คิดหยังก็เลยขึ้นไป
อืม
นั่นล่ะไป
ว้า
เฮ้ย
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 เอาเดี๋ยวพักวะนี่
บ่ได้ยุ่งบ่ได้เกี่ยวกับเจ้าเลย
เอา เอาอีหลีกูได้พักมันเอาอีพัก
ไปว่าซื่อๆ
บ่บ่
วะ
บอ
พอต้องแลเพิ่นก็บ่ได้พักเด้อ
เอา เอาอีดีเอาอี
โอ้ย
ข่อยว่าซื่อๆข่อย
ดีบ้างหันนี่
นี่ละนี่ละ
เอาอีดีบ้างหันนี่
ซื้อมาน้ำมากินนี่
แบบเดียวก็เอาเลยว่าหันน่ะ
เอาอีดีนี่พ่อพักวะนี่
กำลังสิยิบผลดำเลยเจ้าลมเครื่องเจ้าเดียว
โอ้ย
เอาอีดีมันมีก็ยังเอียงสุดๆเลยต่อย
อืม
นี่แหละเขาว่าเขาป้าเพื่อที่ว่าเรื่องเสีย
เฮ้ยท่านผู้ชมจริงๆนะเมื่อกี้เมื่อกี้อวิทมันเป็นจริงๆไหม
แม่น
เออ
เป็นจริงๆไหมก็ยังก็ยังล้มตีเขาไหม
แมน
เบื้องหันไหม ท่านผู้ชมจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ผมรู้สึกได้เลยนะรู้สึกได้เลย นะครับ
เลขเลขทูปไว้บ้านเบิด
เฮ้ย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 อาม
หรือหมา
เฮ้ย
อาม
นี่
อาม
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเสียงรถผมร้อง
รถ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 อาม
มันค้างบ่
รถดังเอง
รถดังเอง
แต่ดังเองมันมีคนเลย
รถดัง รถคันขาวรถคันขาว
แต่ดังเอง
รถมันยังนี่
เอ้ยจะพามีทางแบงค์สิเบิร์ด
เฮ้ย
เอา
ฮะรถแต่ดังเอง
พี่บ้าพี่บอยยังเลย
สี่สองเก้าแปด
มองใกล้ๆโอ้ย
ไป
สี่สองเก้าเจ็ดสี่สองเก้าเจ็ด
มองใกล้ๆที่เขาเห็นเออ
ไป ไปดีกว่า
แม่นแม่น
สีขาวอ่ะ
เฮ้ย
ไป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 
ไปไปไป
ไปเดี๋ยว
ผีบีบแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูเลขทูบด้วยดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชม
ไปด้วย เว้ย
แต่รถดัง
คือดังเองว่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ย
โอ้
พอต้องแล แต่รถแต่รถคันนี้บ่ดังว่าหัน
แม่น
สี่สองเก้าเจ็ดท่านผู้ชม
แต่รถดัง เอ้า
เห็นยัง
รถคันนี้ตัวอันขี่เบรกบ่มีว่าหันขึ้น
อืม
เห็นยัง
โพ้น
เออที่แรกขึ้นโพดว่า
ชัดเลย
อืม
หันก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสแกนก่อน
สี่สองเก้าเจ็ด
สแกนเพื่อ
สี่สองเก้าเจ็ด
สแกนเพื่อเบิ้งราคา
หือ
เอาเจ้า
เจ็ดเจ็ดหกเลย
สี่สองเก้าเจ็ด
ฮะ
นั่นหมดเรื่องเก่า
เจ็ดเจ็ดหกหรือหกหนึ่ง เป็นที่ทะเบียนที่สองเก้าเจ็ดตัว
อืมเอ้า
หมายถึงหมายถึงรถรถมันมันมันบีบแตร
สี่สอง
มันมัน
ดังเองไหม
เก้าหกเยี่ยต่อย
มันก็ดังเองเลยวะพ่อ มันมีอย่างมันนี่รถก็นี่
เอ้า ไม่ข่อยอยู่ใส่
ก็นี่ก็นี่มันเลยจะกิโลนี่ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเก้า
เลขเก้าตัวเดียวกัน
พันพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโล
เออ
ตัวเดียวกัน
เออไม่เออไม่ใช่หนึ่งพันห้าห้าสิบเจ็ดกิโลเป็นหนึ่งเจ็ดเก้า ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่งโดนไหล
อืม
เนี่ยไม่บังนี่
หืม
คอยเห็นบางนี้แล้วคอย
อืมอืม
อืม
คอยเห็นพวกนี้คอย
นี่
อืม
คนที่ลุก
นี่
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าขน
สี่สองเก้าหกนี่
รถทะเบียน
คิงลุก
เลขเลข
แน่นอนทะเบียนแน่นอน
ขนคิงลุกขนคิงลุก
เลขตรงกันเด้
ไปไปไปเบิ่งเลขทูปเฝ้าครับเฝ้าครับ
เอ้า
ตรงกันตรงตรงกันก็เลขเซียมซี่
เลขตรงกันสี่สองเก้า
อ้าว
เออ
ตรงเลย
ตรงกันเลขเซียมซี่
ตรงเลยสี่สอง
เข้าไปเบิ่ง
ฮะ
ไป
คอยเห็นบางนี้คอยคนยิ่งลุก
ไป
ไปไปท่านผู้ชม
คอยไม่อยากพออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูเลขทูปท่าน
มองลุกรอบมึงเจ้า
จริงเลยเฮ้ย ท่านผู้ชม
เลขทูปเลขทูป
เลขทูปได้มาแล้วครับ
เป็น
สี่ห้าหนึ่งหรือเก้าห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้า
เลขสี่เลขเก้าคล้ายๆกันเนาะน้องอามเนาะ
เออแมน
อืม
สี่ห้าหนึ่งหรือเก้าห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ประมาณนั้น
หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็
อุ้ย
โอ้โห
เบิ้งนะครับเบิ้งเบิ้งดีๆ
แต่ว่าเลขอยู่สมเห็นอีหยังเลยนะ
อืม
แปดแปดแปด
เอ้าสองแปดน่ะ
อืม
อืม
เอาตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็
สี่ห้าหนึ่งนะคะตัวเลขนะคะเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้อ่อนดังโอ้โห
อื ตกใจได้เลยเนี่ย
นะครับ
เออ
ตัวลงไอก็คือเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เออ
สี่ห้าหนึ่งนะครับของ
ครับ
เลขเซียมซี
ปู่ฤาษี
อ่ะ
กัดเหล็ก
ถูกต้องครับเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
พวกคุณเอา
เสียงหยัง
เฮ้ยอ้าว
เอาหนัง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงหยังน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อามเฮ้ยไป
เอาไป
เอา
เอา
อาม
ไม่ยังเลย
เอารถเอารถเอารถไปเมียอามเจออีกแล้วอามเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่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 หลอกพี่หลอกเฮ้ยอาม
ไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว อาม
เอาเอา
อามพี่ อาม
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีไปแล้วมืออาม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  โอ้ยโอ้ย โอเคนะครับสวัสดีครับ